สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับโบนะคะที่ช่องโบโบสตอรี่นะคะวันนี้นะคะโบจะพาทุกคนนะคะขึ้นรถไฟทางไกลนะคะจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะแล้วก็ไปเชียงใหม่ค่ะรอบนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าโบจองล่วงหน้านะคะประมาณแบบ 4-5 เดือนเลยนะคะก็คือจะเป็นแบบเหมาห้องเลยนะเป็นห้องส่วนตัวของเรานะคะอยู่ที่ราคา 2,446 บาทนะคะ <laughs> มีโพย เดี๋ยวเราไปรีวิวรถไฟ ขบวนนี้กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นแล้วเพราะว่าครั้งนี้ครั้งแรกเลยปะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น boarding time นะคะซึ่งจะบอกเวลาก็ของเราก็คือจะเป็น 18:40 น.อุตราวิถีนะคะ ขบวนที่ 9 เชียงใหม่ทางออก B สำหรับใครนะคะที่นั่งรถไฟทางไกลนะคะแล้วก็นำรถมาก็สามารถที่จะมาจอดได้ที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะเขาจะมีที่จอดให้เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าราคาค่าจอดนะถ้าสำหรับคนที่ ใช้บริการรถไฟก็จะจอดวันละ150 บาท สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาขึ้นรถไฟนะคะที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะทุกคนที่นี่ก็จะมีอาหารนะคะมี ร้านขนมอาหารนะคะจุดบริการต่างๆนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะน้ำขนมคือเยอะมากๆ นี่นะคะทุกคนเวลาเราเดินมานะเราก็จะเห็นเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นป้าย เป็นบอร์ดที่ขึ้นตัว E นะคะไปยะลาก็คือจะขึ้นที่จุดนี้นะแต่ส่วนเราจะเป็นตัว B boy นะคะขึ้นสายเหนือก็จะเดินตรงไปก่อนนะคะตามป้ายตัว B boy ด้านหน้าเลย อันนี้จะเป็นร้านขนม ห้องน้ำสำหรับคนพิการนะคะห้องน้ำชายหญิงห้องน้ำเยอะนะคะที่นี่ บริการดีมากๆนะคะ สะอาดสะอ้านด้วยแล้วก็มีร้านค้าขายของนะคะแล้วก็มีที่ให้นั่งรอนะคะ นี่นะคะตัว B boy นะคะก็คือจะนั่งได้แต่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าของบัวเลือกที่จะนั่งอีกล็อกนึงนะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันอันนี้จะเป็นบรรยากาศในกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ใครหิวน้ำหิวขนมก็สามารถซื้อได้ อันนี้จะมีร้านขายยาด้วยนะทุกคนถ้าเกิดใครไม่ได้พกยามาหรือลืมที่จะหยิบมานะคะสามารถที่จะซื้อได้ตรงนี้เลยนะ นี่นะคะ ถ้าเราออกประตูนี้ออกไปนะคะประตูที่5ก็จะไปขึ้นรถเมล์รถตู้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัว B-boy นะคะนี่ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนตัว B นะคะที่เราจะต้องมารอขึ้นรถที่ขึ้นสายเหนือไปเชียงใหม่นะคะทางขึ้นของเรานะคะตามบอร์ดเนี่ยมันจะเป็น 18:20 เขาจะให้เรามา ขึ้นก่อนนะคะแล้วก็เวลาที่รถออกจริงๆก็คือ 18:40 น.นะคะ นี่นะคะอยู่อันบนสุดเลยก็คือเดี๋ยวคันต่อไปหลังจากถัดจากระยะยะลานะคะ <laughs> ถัดจากยะลานะคะก็คือจะเป็นคันของเราแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเราไป รอกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จุดทางที่จะขึ้นตรวจเช็คตั๋วแล้วนะคะ กำลังจะปล่อยขึ้นข้างบนนะคะ ของเราคันที่13นี่เลย
เดี๋ยวรอหลังเส้นแดงก่อนนะครับหลังเส้นแดงนะ เข้าทีละหนึ่งท่านครับ ตั๋วอยู่ไหนเอ่ย
อันนี้ค่ะเดินมาด้วยกัน
อ๋อโอเคมาด้วยกัน จะเดินทาง3
ปล่อยให้ขึ้นมาตรงเวลามากๆก็ถ้าใครมีสัมภาระเยอะหรือว่าเป็น คนพิการนะคะมีรถเข็นก็สามารถขึ้นลิฟต์ได้นะคะของเราจะเป็นคันที่13นะคะ เราเดิน ชมบรรยากาศ อันนี้จะเป็นห้องทานอาหารนะคะ มีเมนูอาหารด้วย อันนี้เขาเรียกว่าห้องเสบียงนะคะทุกคน
สั่งอาหารทานได้นะครับ
ห้องเสบียงมีตลอดเหรอคะ
ไม่ครับ
เปิดกี่โมงบ้างคะ อ๋อเปิดตอน ตี 5:30 ถึง 4 ทุ่มก็คือเดี๋ยวเรานั่งเรียงออกได้เนาะ
ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
อ๋อประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง
จะนอนกันหมดแล้ว
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตู้ CNR นะทุกคนก็คือจะมีเตียงนอนทั้งบนและล่าง แบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้เตียงล่าง แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเปิดเบาะพับออกมาก็เป็นเตียงบน2ชั้น จะเป็นห้องแบบนี้เลย นี่นะคะทุกคนเราถึงห้องเราแล้วนะคะอ้าวตายแล้วเจอช่องเฉียวไปเรื่อยนะคะทุกคนสำหรับห้องแบบนี้นะคะทุกคนก็
โอ้เปิดประตู
2,446 บาทนะคะโอ้ยตายแล้วเหนื่อยมากเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอากระเป๋าลากมาทุกคนแล้วก็คือแบบนี้แม่ถ่ายข้างหลังให้หน่อย <laughs> นี่ทุกคนดู นี่มันหนักขนาดนี้นี่ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไว้ในนี้ นี่ หนักมาก แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราได้พักยาวๆแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถึงที่เชียงใหม่นะในเวลา 7 นาฬิกาจ้า มาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวว่าจะ รีวิวตู้นอนของเราให้ดูนะคะซึ่งตู้นี้นะโบจะบอกว่าเราจองมาทั้งหมด2ตู้ด้วยกันใช่ป่ะแต่2ตู้เนี้ยก็คือสามารถ connect กันได้ นี่นะ สามารถ connect กันได้แบบนี้เลยทุกคนนี่เปิดประตูจากจุดนี้เลยนะคะนี่แล้วก็เราสามารถที่จะล็อกได้ด้วยนี่ เราก็ล็อกแบบนี้เลย เนี่ยก็จะเปิดหากันไม่ได้แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บมันก็จะเป็นห้องที่ connect กันเนาะก็คือจะเข้าหากันได้ นะโอเค เดี๋ยวมาของเรานะคะทุกคนก็จะเป็นเบาะสีแดงๆเลือดหมูเลือดหมูชมพูชมพูแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็มีหน้าต่างที่กว้างมากๆแล้วก็มีนั่งเนี่ยสามารถถ้าเราได้ห้องเดียวนะก็สามารถที่จะนั่งเนี่ยได้หลายคนเลยแล้วก็ด้านบนนะสามารถพับมันออกมาเพื่อที่จะนอนก็ได้อีก ห้องของเรานะคะทุกคนก็จะเป็นห้องเบอร์ 19 20 จริงๆเราจองมา2ห้องติดเลยนะเป็นเบอร์ 17 18 นะคะแล้วก็ห้องนี้ 19 แล้วก็ 20 นี่นะคะ พอเปิดประตูเข้ามานะอันนี้จะเป็นบรรยากาศในห้อง ถ้าเป็นห้องเดียวนะคะก็ จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีผ้าม่านแบบนี้เลยมีกระจกบานใหญ่ แล้วก็มีกระจกแต่งหน้าอันนี้เป็นกระจกแต่งหน้าเป็นตู้ด้วยนะตู้เอาไว้เก็บพวก ยาสีฟันแปรงสีฟันแก้วน้ำอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่บ้าน แล้วก็มีอ่าง ล้างหน้าแปรงฟันตื่นเช้ามาก็คือสามารถที่จะล้างหน้าแปรงฟันในห้องของเราได้เลยนะไม่ต้องออกไปที่ข้างนอกแต่ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำเข้าสุขาถ่ายหนักถ่ายเบาก็คือต้องไปที่ห้องน้ำของขบวนรถแต่ละขบวนนะคะ เขาจะมีน้ำให้เรา2ขวดหนึ่ง2ขวดเป็นของการรถไฟไทยนะคะแบบนี้ฝาสีแดงๆเลย2ขวดแล้วก็โต๊ะนี้สามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้ด้านบนมีหมอนให้2ใบนะคะทุกคนเป็นหมอนสีน้ำเงิน ข้างบนนี้มีหรี่ไฟได้แล้วก็มีปุ่ม Channel Power คิดว่าน่าจะเสียบ USB แล้วก็ร้องเพลง เอ๊ะไม่ใช่ เสียบ USB ฟังเพลงได้อะไรแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะคะจะมีหน้าจอ รายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับเส้นทางที่เราไปนะ เวลาถึงเวลาออกอะไรแบบนี้ แล้วก็มีที่เกี่ยว แขวนของ อันนี้จะเป็นเบาะ สำหรับห้องนี้ มี อันนี้จะเป็นกระดิ่ง กริ่งกิ้งกิ้งเอาไว้เรียกนะคะ พี่พนักงานแล้วก็มีปุ่มไฟเปิดปิดไฟ อันนี้เปิดไฟ หน้าจออันนี้ก็คือจะเหมือนกันเลยทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะสำหรับคนที่มาหลายคนแล้วก็นั่งข้างล่าง นั่งข้างบน เกิดขึ้นไปนอนข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้มองเห็นด้วยเนาะ อันนี้คือไม่สีขึ้นสีเขียวแสดงว่าตอนนี้ห้องน้ำว่างอยู่เราสามารถที่จะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำได้เนาะเนี่ยมีตัว shower แบบนี้เลย นี่ แต่คิดว่าถ้ามีคนเข้าอ่ะมันน่าจะขึ้นเป็นสีแดงเราก็จะได้ไม่ต้องลุกออกไปแต่เนี่ยมันขึ้นสีเขียวก็คือเราสามารถที่จะ รู้แล้วว่ามันว่างเราก็เข้าได้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดนะคะก็คือคันที่13ขบวนที่9ที่เริ่มต้นที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ อันนี้เป็นสถานีปลายทางเชียงใหม่เนาะตอนนี้ยังไม่ออกนะคะ นี่นะคะสถานีถัดไปนะอันนี้จะบอกไว้ว่าสถานีต่อไปคืออะไร
แม่ไปนั่งรอในนี้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ
แล้วก็มีช่อง Channel ช่อง Channel ต่างๆนะคะส่วนอย่างที่บอกไปนะร้านอาหารหรือตู้เสบียงนะคะก็คือ จริงๆแล้วปิด เมื่อกี้ปิดกี่โมงนะแม่ตู้เสบียง เห็นพี่เขาบอกว่าประมาณ3 ทุ่มก็เริ่มปิดแล้วนะคะเปิดอีกทีประมาณตี 5นี่นะคะรายละเอียดโอ้ดีมาก พอเดินออกมานะทุกคนก็จะเป็นห้องอาบน้ำไม่ใช่อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำอันนี้ว่างอยู่
เปิดเลย มาเดี๋ยวเปิด
อ๋อ
แต่มันค่อนข้างที่จะมี
โอ้ย โอ้ยแน่นมากอุ้ยอันนี้สบู่เปิดเข้ามาก็เจอสบู่เหลวกับแชมพูเลยนะคะแล้วก็มี ฝักบัวอาบน้ำพร้อม อุ้ยมีน้ำอุ่นด้วยเหรอ <laughs> แจ๋วอ่ะ ต่อสายดินหรือยัง อันนี้ <laughs> จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะทุกคนก็คือ work มากเลยอะเผื่อใครแบบนั่งแล้วร้อนๆนะก็สามารถที่จะอาบน้ำได้นะคะส่วนอันนี้จะเป็น ห้องส้วมนะคะ ตึ้งๆไม่มีคนแต่เปิดเข้ายัง อันนี้จะเป็นห้องส้วมนะคะก็จะมีโถส้วมมีทิชชู่มี
Train number 9
สายฉีดนะคะครบเลย
Service from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal Station to เชียงใหม่ Railway Station.
นี่นะคะมีกระจกมีอ่างอาบมีอ่างล้างหน้าล้างมือ มีสบู่นะคะครบ
We would like to inform about service and printing during your passage.
สะอาดนะ ทุกคน อุ้ย แรงมาก <laughs> ห้องส้วมจะมีทั้งหมด4ห้อง อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีโถส้วม มีสายฉีดมีหน้าต่าง
3536
มีกระจก จะบอกว่าเราได้คันที่13เป็นคันสุดท้ายเลยนะ แต่ตอนนี้คงจะมองไม่เห็นแล้วว่าข้างหลังเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้รถออกแล้วนะทุกคนก็
We would like to remind all the team
เดี๋ยวเราเข้ากลับเข้าไปที่ห้องดีกว่า
smoking and drinking alcohol are not permitted.
ห้องของเรา นะ 20 19 17 18 นี
We will inform you 15 minutes before your destination.
่ ตึงตึง
If you need more help, approach attendant stay at the cabin nearby the
กว้าง ขวางมา กๆห้องคันเน็กมันก็ดีแบบนี้เลยนะเนี่ยได้ห้องใหญ่มาก ดีอ่ะชอบมากเลย
สำหรับเมนูอาหารเช้าแล้วก็เย็นนะคะ สามารถสั่งได้เลยตั้งแต่ตอนกลางคืนค่ะ หลังจากรับประทานอาหารค่ำเสร็จนะคะ พี่พนักงานก็จะมาปูเตียงให้ จะบอกว่าที่นอนนะคะ แล้วก็ผ้าปูหมอน สะอาดมากๆ และนอนสบายสุดๆเลยค่ะ
นี่นะคะพอถึงเวลาพี่พนักงานเขาก็จะเข้ามา ปูเตียงให้นะคะนี่ปูให้2ชั้นเลยชั้นบนจะมีเบาะรองให้ด้วยนะคะชั้นล่างก็มีหมอนแล้วก็มีผ้าห่ม ให้1ผืนอันนี้เป็นผ้าขนหนู แล้วก็อันนี้เป็นผ้าห่ม นี่นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดในการปีนขึ้นสำหรับคนที่อยู่ชั้น2ก็แข็งแรงดีนะคะเป็นเหล็ก นี่นะ อันนี้เป็นเตียงชั้น2ก็ น่านอนมาก นี่นะคะ ถ้ามากันเองก็โอเคแต่ถ้ามาหลายคนก็ไม่แนะนำให้นอนห้องนี้นะคะเพราะไม่งั้นต้องซื้อเหมาไปเลยก็ไปนั่งแบบ CNR ก็จะคล้ายๆกัน มีเบาะบนเบาะล่างแบบนี้นะคะที่นั่ง นี่นะคะเป็นบรรยากาศในห้อง น่านอนเตรียมสลีปปี้ ข้างบนมีผ้าแขวนที่แขวนพวกผ้าหรือว่าวางกระเป๋าสัมภาระได้ มุมนี้ข้างบน มุมข้างบนด้านนี้ก็จะเป็นที่วางสัมภาระ ได้มาแล้วนะคะชุดอาหารเช้าที่สั่งเอาไว้เมื่อวานนี้ อันนี้จะเป็นชุด แซนด์วิช ก็จะมีแซนด์วิชแล้วก็มี แตงโมหัวใจ พร้อมกับ เฟรนช์ฟราย
อุ้ยน่ากินมาก อันนี้จะเป็นข้าวต้มหมูกุ้งอุ้ยน่ากินมากร้อนๆ เดี๋ยวจะขอ หยิบกุ้งให้ดู อันนี้หมู อันนี้กุ้ง สั่งแบบเบิ้ลกุ้งหมูได้นะคะ นี่จะได้มาแบบนี้ ในชุดก็จะมี แตงโมหัวใจแล้วก็จะได้กาแฟที่เลือกไว้ น่ากินมาก Morning ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมแซนด์วิชกัน พร้อมบรรยากาศแบบนี้เลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6โมงเขาจะมาส่งอาหารเช้าเวลา6โมงตรงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงที่สถานีเชียงใหม่ในเวลา 7:15 น.นะคะ นี่ ตื่นเช้ามาก็ ล้างหน้าแปรงฟันในห้องได้เลย เริ่มสว่างแล้ว บรรยากาศดีมาก อร่อย ตอนนี้เรามาจอดตรงทางเข้าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะคะ
แต่ภูเขาสีนี้ถ่ายรูป ภูเขาหิน
เนี่ย ว้าว ออกแล้ว เนี่ย อุโมงค์ขุนตาลสร้างตั้งแต่ปี 2461 นะ
ข้าวต้มหมูกุ้ง อร่อยนะคะข้าวต้มหมูกุ้ง
ตอนนี้เรากำลังรอลงรถไฟ ถึงเชียงใหม่แล้วเจ้า
ว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านของทุกฝ่าย เชียงใหม่
ชมชมเชียงใหม่
ถึงแล้วป่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้ถึงเลทมากนะ จริงๆแล้วต้องถึงเวลา 7:15 เนาะ แต่ตอนนี้มันประมาณ 7:30 เกือบ 40 อ่ะ ถือว่าวันนี้มาเลทมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป รับรถที่เราเช่ามาเนาะก็จะแปะเพจร้านที่ให้เช่ารถไว้นะคะ อยู่ตรงนี้นะ เหนื่อย ดูกระเป๋า นี่
เป็นครั้งแรกเลยที่มาเที่ยวแล้วไม่ได้เอากระเป๋าลากมาสะพายแบบเป็นเป้มา นึกว่ามันจะคล่องตัว จริงๆแล้วคือหนักมาก ของเราเยอะนะแม่นะโอเคนะคะ ทุกคนสำหรับการรีวิวรถไฟนะคะ CNR นะคะ กรุงเทพอภิวัฒน์เนาะแล้วก็มาลงที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะคะ ไฟที่โบนั่งมานะคะก็คือจะเป็นตู้เหมาเหมานะคะ ก็คืออยู่ที่ราคา 2,446 บาทนะคะ แล้วก็แนะนำให้จองกันล่วงหน้าเนอะเพราะว่าทริปที่เดินทางไกลเนี่ยมันจะเต็มเร็วมากๆเลย นะคะ แล้วก็ห้องที่โบได้เนี่ยคือโบจองมา 2 ห้องนะมันก็จะเป็นห้อง Connect จะเป็นชั้น 1 CNR ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของ Bowbowstory ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวติดตามการไปเที่ยวเชียงใหม่ในครั้งนี้ของโบนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ บาย
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.